ครับก็ขอสวัสดีในตอนเช้าครับ วันนี้ก็จะมาทำงานอีกแล้วครับ ใส่เกล็ดพญานาคเหมือนเดิมครับ วันก่อนเราก็ใส่มาถึงนี่แล้วครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็จะมีแสงแดดในตอนเช้าครับ วันนี้อากาศหนาวครับ หนาวเมื่อคืนก็หนาวนะครับ วันนี้ก็ดูชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ท้องฟ้า ก็จะเป็นในรูปแบบของหมอกครับ วันนี้มีหมอกมีก้อนเมฆครับก้อนเมฆซึ่งก็เหมาะแก่การทำงานนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ทุกท่านครับก็ชมการใส่เกล็ดพญานาคต่อนะครับ จากข้างบนลงมานะครับ ข้างบนลงมาเราก็จะใส่ต่อไปนะครับ เมื่อวานก็ถึงนี้ครับ ก็จะมีการใส่เพิ่มครับ ใส่เพิ่มวันนี้ก็จะใส่ปูนไปก่อนครับ เดินหน้าด้วยปูนกาวครับ วันนี้ก็จะทำไปถึงไหนก็มาชมกันนะครับ ว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนครับ ก็วันหนึ่งก็ได้ไม่มากนะครับ วันหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสัก2 วา 3 วานะครับ เพราะว่ามันโค้งติดเสา มันก็เลยต้องทำลำบากนิดนึงครับ มีส่วนในส่วนนอกครับ ในเสานั้นก็จะใส่เหมือนกันครับ ก็เสร็จตอนไหนก็คือว่าเสร็จนะครับ ไม่เสร็จก็คือว่าเราก็จะทำไปเรื่อยๆครับ ครับข้างนอกก็มีเสียงนกร้องนะครับ นกเยอะแยะเลยนะครับ มีเสียงนกเขาด้วยครับ อันนี้ก็จะใส่ไปเรื่อยๆครับ ก็จะนี่ก็จะมียาวลงไปข้างล่างครับ ฟังเสียงนกเสียงกาไปตามธรรมชาตินะครับ ค่อยๆจับใส่ไปนะครับ ทีละนิดวันหนึ่งก็ได้อยู่พอประมาณครับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ตอนเช้าอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวนิดนึงครับ เป็นบรรยากาศอย่างหนึ่งครับทุกท่านครับ เสียงนกเสียงการ้องตามธรรมชาตินะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะมีพันไม้ มีต้นไม้ มีนกร้องครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็จะมีนกหลายหลากชนิดเลยครับ แต่ก็เราก็จะใส่ขอบครับ ใส่ขอบตรงนี้ก็จะเป็นขอบของเกล็ดพญานาคครับซึ่งก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ทำเร็วไม่ได้นะครับทำเร็วไม่ได้ซึ่งก็ ต้องใช้เวลาในการทำ ก็ไม่รีบอยู่แล้วนะครับทุกอย่างก็ไม่รีบฝั่งนี้ที่ใส่แล้วก็เริ่มขาวแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็เหลือรอที่จะ ให้ปูนมันแข็งตัวครับแข็งตัวก่อนที่เราจะปัดขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งที่ใส่ ฝั่งนี้นะครับใส่ก่อนก็เริ่มขาวแล้วครับ ก็จะปัดให้เข้ากันครับเหมือนตัวเดิมแต่ว่า ข้างบนเกล็ดเราก็ยังไม่เสร็จไม่สิ้นนะครับยังเหลือเยอะครับยังเหลือเยอะ ฝั่งข้างบนลงมาครับ ครับในช่วงนี้ก็ปูนก็แห้งแล้วนะครับเราก็จะปัดปูนเพื่อเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็จะใช้น้ำครับน้ำด้วยพู่กันครับ ก็จะลูบเข้าไปครับ ก็จะสะบัดปูนเข้าไปเข้าที่เข้าทางครับ ตรงที่เป็นร่องเขาก็จะวิ่งเข้านะครับปูนก็จะวิ่งเข้าร่อง ก็จะสะอาดขึ้นครับตอนนี้สะอาดขึ้น จะเป็นลูกเป็นลอนไปนะครับ ค่อยๆเขี่ยครับค่อยๆเขี่ยแล้วก็จะ อย่างนี้ครับก็ได้พอประมาณนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะมาต่ออีกนิดนึงครับ ต้องใช้เวลานะครับสำหรับปูนที่ รอเวลาแห้งครับปูนกาวอาจจะแห้งช้านิดนึงครับ ก็สมควรที่จะประมาณ2 ชั่วโมง ถ้าแดดร้อนก็จะแห้งเร็วครับวันนี้อากาศหนาวครับ ครับส่วนนี้เราก็จะปัดปูนเสร็จแล้วนะครับก็จะต่อที่ข้างบนครับ ตรงช่วงปีกสันหลังครับสันหลังแล้วก็ข้างในนี่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยครับ ก็ยังเหลือทั้งหมดครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ปีกนะครับเวลาก็ยังมีอยู่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายแดดก็ดีนะครับ ชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับตอนนี้ก็จะใส่สันหลังครับสันหลังซึ่ง เราก็ใส่ไปก่อนนะครับก่อนที่จะจัดระเบียบ นี่ครับใส่ไปเรื่อยๆครับ ก็จะไหลมาไหลมาครับ ก็จะโค้งครับโค้งที่เราทำไว้ก็จะมีส่วนโค้งลงมาครับตรงนี้ เสียงนกกระไพเราะนะครับเสียงนกเขาร้องดีเหลือเกินวันนี้ อากาศเย็นครับอากาศเย็นช่วงนี้ยังหนาวอยู่ครับ ครับก็จะไล่มาเรื่อยๆครับ เสียงนกเขาครับเสียงนกเขา ซึ่งอยู่ใกล้ๆครับอยู่ในต้นไม้ครับต้นไม้ฝั่งโน้นซึ่งหาตัวไม่เจอนะครับอยากจะ ถ่ายให้ชมนะครับแต่ว่าคงจะหาไม่เจอนะครับ เสียงไพเราะมากครับ ครับตอนนี้ก็ใส่ได้เยอะแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ข้างใน เสาครับตรงนี้เราก็จะต่อมาจาก วันก่อนครับ ก็ลำบากนิดนึงนะครับมันเป็นช่องแคบครับช่องแคบตรงนี้ ต้องค่อยๆใส่ครับ ตรงที่มันแยกออกจากเสาครับตรงนี้ไม่ให้ติดเสา เพราะว่าปัญหามันก็มีสาเหตุที่ว่า เวลาที่นกขี้หรือว่าเป็นพวก เศษขยะเศษอะไรลงมานะครับเขาก็จะเกาะอยู่ตรงนี้ก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้ครับเคยเจอประสบการณ์มาแล้ว ก็เป็นประสบการณ์ที่สูงค่าเลยนะครับ ปล่อยให้เขามีร่องครับมีร่องตรงนี้จะให้มีร่องอยู่อย่างนี้ครับ ก็ไม่ให้ติดเสาและอีกอย่างก็จะเป็น เรียกว่ามันมี ความสวยงามอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ให้ติดเสาถ้าติดทั้งตัว ก็มองไม่มีความโดดเด่นครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้แยกออกจากเสาแต่ก็ทำยากครับ ตรงนี้ลำบากนิดนึงครับค่อยๆแย่ ไปครับก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่แค่ให้รู้ว่ามีเกล็ดครับตรงนี้ ครับก็แย่ไปอย่างนี้ครับ ครับเท่านี้ก็ได้แล้วครับได้แล้วมันก็จะเป็นร่องครับเป็นร่องซึ่งก็ขยะก็ไม่สามารถที่จะอยู่นะครับสมมติขี้นกก็จะ มาเกาะมาขี้เดี๋ยวนี้ จะเป็นนกพิราบครับนกพิราบเยอะมากครับตามวัดตาม วิหารตามโบสถ์ครับเป็นนกพิราบซึ่งปัญหาก็ ก่อเกิดแก่ทุกที่ครับ การสร้างอาคารก็ต้อง คิดครับทุกวันนี้ก็ต้องคิดนะว่าเราจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนกเรื่องอะไรบ้างครับ เพราะว่าเขาก็จะมีมลพิษด้วยนะครับสำหรับขี้ของเขา ก็เป็นไปตามวิถีของสัตว์ครับ แต่เราทำเราก็พยายามหาวิธีที่จะ ให้เขามีความพอดีพองามครับ ก็เลยต้องปล่อยให้เป็นร่องครับ ครับวันนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับก็คงจะต้องใส่ไปอีกนิดหนึ่งครับบ่ายแล้วครับบ่ายแล้วเดี๋ยวปูนยังไม่แห้งครับ ที่ใส่ปีกไว้ก็จะเป็น ปูนเริ่มจะขาวครับ ไปชมตอนที่ปัดปูนนะครับทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็เย็นแล้วครับ ก็ใส่มาได้พอประมาณครับ รอปูนแห้งครับ ตอนนี้รอปูนแห้ง ที่เราจะมาปัดปูนก็คงใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับเพราะว่าจะแห้ง ส่วนตัวเก่าที่ติดอยู่ก็แห้งแล้วนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ วันหนึ่งก็ได้ไม่มากครับ ก็ถือว่าได้งานอยู่ครับ เริ่มที่จะดีแล้วนะครับ ทุกท่านครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับ ปูนก็แห้งแล้วก็ได้เวลาที่จะมาปัดปูนอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะเสร็จสิ้นในวันนี้ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ในการใส่วันนี้ครับ เราก็จะเอาแปรงปัดให้มันเข้าที่ครับ ให้ปูนมันเข้า เนื้อเข้าหนังก็เสร็จนะครับในวันนี้พรุ่งนี้ก็จะมาดำเนินงานต่อนะครับ กว่าจะแห้งก็ใช้เวลานะครับ ใช้เวลานานพอสมควรครับ ตรงนี้ก็อากาศดี ก็เริ่มหนาวมาแล้วครับ ก็เย็นๆครับ ครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในวันนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับการใส่เกล็ดพญานาคในวันนี้ก็ดูดีอยู่นะครับ ดูดีอยู่ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม บรรยากาศเย็นๆในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ